ครับผมสวัสดีครับผมเทน ภูไทวันนี้ก็มาพบกับเพื่อนสมาชิก อีกแล้วครับผม ก็ เหมือนเดิมฮะก็นำวัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงพ่อคูณปริสุทโธมารีวิวให้เพื่อนสมาชิก ที่กดติดตามได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่น ก็วันนี้ก็นำเสนอเหรียญ เลื่อนนะฮะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เป็นเหรียญรูปเสมาเต็มองค์ ปีพ.ศ. 2535 เนื้อทองแดง เนื้อทองแดง เป็น เหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็น เนื้อทองแดง บล็อกนิยมอมหมาก ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธสร้างในปีพ.ศ. 2535 ก็สร้าง ในวาระที่หลวงพ่อคูณปริสุทโธท่าน ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระญาณวิทยาคม เถระ ในปีพ.ศ. 2535 ก็เป็นเหรียญรูปเสมานะฮะ เสมาเนื้อทองแดง ก็เหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองแดง มีทองแดงลมดำแล้วก็มีทองแดงผิวไฟ นะฮะ จำนวนการจัดสร้างก็ไม่มาก เนื้อทองแดงนี่ก็น่าจะมี ไม่เกิน 10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงผิวไฟ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดแล้วก็ จุดตำหนิ หลักพิจารณาเหรียญแท้กันก่อน เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็มีของเก๊ทำเทียมได้ลอกเลียนแบบออกมา ก็มี2บล็อกนะฮะมีบล็อกทองคำ บล็อกทองคำอมหมากแล้วก็บล็อก ธรรมดา ไม่อมหมาก แต่บล็อกนี้เป็นบล็อกอมหมากเพราะว่าที่ปากของหลวงพ่อจะมี เนื้อเกินแล้วก็เขาก็เลยเรียกว่าเนื้อ บล็อกอมหมากบล็อกอมหมาก ก็คือจัดสร้าง จากบล็อกทองคำนะฮะ สร้างเป็นบล็อกทองคำ แล้วก็นำมา ปั๊มเนื้อทองแดงด้วยก็เลยกลายเป็น บล็อกอมหมาก มีในเนื้อทองแดง ก็สังเกตดูจะมี ที่ปากของหลวงพ่อจะมีเนื้อเกิน เหมือนกับ หลวงพ่อกำลังอมหมาก นี่ฮะ เห็นชัดไหมฮะ ครับผม ก็ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรูปเสมา รูปเสมาคว่ำแล้วก็เป็นกนก เป็นยกซุ้ม ก็หลวงพ่อก็จะนั่งสมาธิเต็มองค์บน ฐานอาสนะ แล้วก็จารึกพระญาณวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ วัดบ้านไร่ นครราชสีมา เนี่ย <coughs> ตรงสังคติก็จะมีอักขระมิ ฮะ มิ ครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นรูป ตลปัดพัดยศ ตลปัดพัดยศ นี่ ตลปัดพัดยศแล้วก็มีอักขระมิสองตัว ข้างๆแล้วก็จารึก ที่ระลึกฉลองสมณศักดิ์4 ตุลาคม พ.ศ. 2535นะฮะ ศ. 2535รูปเสมาธรรมจักร เหรียญลักษณะปั๊ม ครับ เหรียญลักษณะปั๊ม อยู่ขอบข้าง รอยตัดนะฮะ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็หลักพิจารณาก็มีหลายตำหนิหลายจุด ที่ต้องพิจารณา แต่ที่เขาดูเขาก็ดูที่ เนื้อเกินที่ปากของหลวงพ่อแล้วก็ มีเส้นขีด ตรงอักขรามิเนี่ย อักขรามิจะมีขีดติ่งขึ้นมา2 ขีด ตรงตัวมะแล้วก็ตัวมิเนี่ย จะมีติ่ง เนี่ยเป็นเส้นวิ่ง เป็นเนื้อเป็นเส้นเกินนะฮะ เส้นเกิน แล้วก็ตรง ข้อหน้าแข้งของหลวงพ่อเนี่ย ข้อหน้าแข้งของหลวงพ่อจะมีขีด เป็นลายๆอยู่เส้นหนึ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเป็นเส้นวิ่งที่ เป็นวิ่งบางๆนะฮะเป็นริ้ว เป็นบางๆ ตรงหน้าแข้งด้านขวาของหลวงพ่อด้านล่างเนี่ย แล้วก็ตรงพระยานนี่ฮะ ตรงพระยานวิทยาคมตรงเส้นขอบพิมพ์เนี่ย จะมีเส้นซ้อนอยู่เส้นหนึ่ง เล็กๆเส้นเล็กๆซ้อนอยู่ เนี่ย ครับผม <coughs> อันนี้เป็นจุดด้านหน้า แล้วก็ ลายกระหนกเนี่ยลายกระหนกข้างๆเนี่ยก็จะคมชัด ชัดเจน ชัดเจน นะ เรามาดูพิจารณา ด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยด้านหลังตรง พิจารณาก็จะพิจารณาตรงนี้ อักขระมีตัวเนี้ย ตรงสระอีเนี่ยสระอีจะมีเส้นวิ่งมาที่ ตาลปัตร เนี่ยบางๆ บางๆด้านบนเนี่ยตรงมุมด้านบน จะมีเส้นสายฝนวิ่ง เส้นสายฝนวิ่งเฉียงลงมา ตามพื้นเหรียญก็จะมี ตรงด้านล่าง ครับผม แล้วตรง อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุด ตรง4 ตุลาคมเนี่ยจะมีเส้นวิ่งลงมา เป็นเส้นแตก เนี่ยผมจะซูมให้เห็นชัดๆไฟผมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จะมีเส้นเฉียงลงมานะฮะ มันไม่ค่อยชัดครับ แต่จะเห็นเป็นเส้นเฉียงฮะ นี่ฮะ ตรงวิ่งเฉียงลงมาจากขอบ ครับผม แล้วก็จะมาดูจุดตายจุดตัด รอยตัดของบล็อกของเนี่ยตัวตัดเป็นตัวตัด ตรงเส้นตรงขอบเนี่ย จะเป็นเส้น ฟันปลานะฮะเป็นฟันปลา ทั้งสองข้างเลย ทั้งสองข้างเลย แล้ว ขอบตัดเหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นสองขยัก ตัดสองขยัก นี่ฮะ เนี่ยรอยตัด ลงมาฉีกขาด เขาเรียกตัดครึ่งใบฮะ ด้านเนี้ย ด้านขวาของเราเนี่ย ตัดครึ่งใบ แต่ด้านนี้จะตัดสวยงาม ตัดสวยงามเลย ตัดขาดทีเดียว นะ ก็เหรียญบล็อกนี้ก็เขาเรียกบล็อกอมหมาก แต่ด้านหลังไม่มียังไม่มีกาก เพราะปกตินี่จะมีที่บล็อกนิยมสุดเนี่ยมันจะมี กากตรงด้านหลังเป็นปืนเลย เป็นปืนเลย ครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง บล็อกนิยมอมหมาก หลังตาลปัตรพันยศเนี่ย เป็นรอยปั๊ม รอยตัดขอบ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ สวยสมบูรณ์ ดูง่าย ก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดง จะออกผิวไฟฮะจะออกผิวไฟ ก็ มีลมดำก็มี เหรียญรุ่นนี้ก็พิจารณาง่าย พิจารณาง่าย ก็เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่ก็จะสร้างด้วยกัน2พิมพ์นะฮะ2พิมพ์ เป็นพิมพ์เสมาแล้วก็พิมพ์เป็นพิมพ์หยดน้ำอีกพิมพ์หนึ่ง แต่วงการ จะนิยมเหรียญเสมา มากกว่า ครับผม ก็เป็นเหรียญที่ หลวงพ่อคูณท่าน แจกเป็นที่ระลึก ในงาน ได้รับพระราชทาน เลื่อนสมณศักดิ์ พัดยศ ในปีพ.ศ. 2535 อันนี้เอามาให้ชม ครับผม ก็เป็นเหรียญที่มาตรฐานแล้วก็ สร้างโดยสวยงามทีเดียว สร้างโดยสวยงามทีเดียว เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ ดูง่ายนะฮะดูง่ายเพราะว่ามีตำหนิ ครบ ตามที่ดูเนี่ย มีตำหนิครบทีเดียว ก็เป็นเหรียญ พื้นเหรียญก็เรียบตึง มีตำหนิชัดเจน ครับผม ก็นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ รับชม เพื่อเป็นแนวทางศึกษา ก็ เก็บรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณปริสุทโธในแต่ละรุ่น เพราะว่า รักศรัทธาหลวงพ่อคูณ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเทน ภูไทหากมีข้อเสนอแนะข้อติชมกรุณาลงใต้คลิปได้เลยครับผมขอบคุณครับ